เรียนคณะอาจารย์และสวัสดีเพื่อนๆนักศึกษาทุกท่าน พวกเราสมาชิกจากกลุ่ม Energy of Nurse เป็นตัวแทนนำเสนอนวัตกรรมแผ่นแปะเจลสมุนไพรลดไข้ค่ะ สำหรับความเป็นมาและความสำคัญของโครงการ ภาวะไข้เกิดได้จากหลายสาเหตุ โดยสาเหตุหลักๆ เกิดจากการที่ร่างกายติดเชื้อ และมีสาเหตุอื่นร่วมด้วย อาการไข้จะเกิดขึ้นเมื่ออุณหภูมิในร่างกายสูงกว่าปกติ ซึ่งในปกติแล้วอุณหภูมิในร่างกายจะอยู่ที่ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ เมื่อร่างกายเกิดภาวะไข้จะรู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัว หนาวสั่น ปวดเมื่อยตามร่างกาย ซึ่งความรุนแรงของอาการขึ้นอยู่กับสาเหตุของการเกิดไข้ จากการที่คณะผู้จัดทำได้ศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับภาวะการเกิดไข้ทั้งในเด็กและผู้ใหญ่ รวมถึงวิธีการลดไข้และการใช้ยา จึงทำให้คณะผู้จัดทำได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของผู้ป่วยที่มีภาวะไข้ และขาดกำลังในการซื้อเจลลดไข้ที่ขายตามท้องตลาด เพราะว่ามีราคาสูง คณะผู้จัดทำจึงได้ค้นคว้าศึกษาและวิจัย ในเรื่องของเจลสมุนไพรลดไข้ และพบว่ามีสมุนไพรพื้นบ้านหลายอย่าง ที่มีสรรพคุณในการลดไข้บรรเทาความร้อน เช่น น้ำเต้า ย่านาง รางจืดเป็นต้นค่ะ ซึ่งสมุนไพรเหล่านี้มีสรรพคุณเป็นสมุนไพรเย็นค่ะ วัตถุประสงค์ของการจัดทำโครงการ หนึ่ง เพื่อช่วยบรรเทาอาการไข้ให้กับกลุ่มคนทุกเพศทุกวัย สอง เพื่ออำนวยความสะดวกแทนการเตรียมอุปกรณ์สำหรับการเช็ดตัว สาม ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในการซื้อเจลลดไข้ทั่วไปตามท้องตลาด ซึ่งมีราคาสูง และ สี่ เป็นการนำสมุนไพรที่มีในท้องถิ่นมาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ
กลุ่มเป้าหมายนะคะ เป็นผู้ป่วยที่มีอาการไข้ในทุกช่วงวัยค่ะ วิธีการดำเนินงานมี สี่ ขั้นตอนได้แก่ Plan Do Check Act ค่ะ ขั้นเตรียมการ Plan หนึ่ง ศึกษาและสำรวจข้อมูลเกี่ยวกับสถิติและปัญหาของผู้ป่วยที่มีอาการเป็นไข้ในทุกช่วงวัย สอง วางแผนในการพัฒนานวัตกรรม และจัดเตรียมวัสดุในการประดิษฐ์นวัตกรรมแผ่นแปะเจลสมุนไพรลดไข้ และแบ่งหน้าที่ของสมาชิกในกลุ่มในการรวบรวมข้อมูล และ สาม ติดต่อประสานงานกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขและพยาบาลโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองกระปุ อำเภอบ้านลาด จังหวัดเพชรบุรีค่ะ ขั้นเตรียมการดู หนึ่ง สืบค้นข้อมูลหาแนวทางในการแก้ไขปัญหา และนำแผนโครงการเสนออาจารย์ เพื่อให้ได้ข้อเสนอแนะเพิ่มเติม และนำมาปรับปรุงแก้ไขพัฒนาให้ดีขึ้น สอง ทำโครงการแผ่นแปะเจลสมุนไพรลดไข้ และ สาม นำแผ่นแปะเจลสมุนไพรลดไข้ไปใช้กับกลุ่มผู้ทดลอง และให้ความรู้เกี่ยวกับวิธีการใช้แผ่นแปะเจลสมุนไพรลดไข้ค่ะ
พัฒนานวัตกรรมแผ่นเจลสมุนไพรลดไข้ โดยใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงคือ หลักสามห่วงสองเงื่อนไขควบคู่กับคุณธรรม ความมีเหตุผลนะคะ คือใช้เจลาตินในการทำให้สมุนไพรเป็นเจล และใช้ผ้าในการห่อถุงเจล เพื่อลดความเย็นที่สัมผัสกับผิวหนังค่ะ ความพอประมาณคือใช้สมุนไพรที่มีอยู่ในท้องถิ่นในการทำนวัตกรรม มีภูมิคุ้มกันนะคะ คิดค้นสมุนไพรและสารที่เป็นส่วนผสมที่ไม่เป็นอันตรายต่อผิวหนังของผู้ทดลองค่ะ เงื่อนไขความรู้นะคะ บูรณาการเข้ากับรายวิชา ศิลปวิทยาการเพื่อการพัฒนามนุษย์ วิชาวิทยาศาสตร์เพื่อชีวิต และวิชาการศึกษาทั่วไปเพื่อการพัฒนามนุษย์ค่ะ ความตระหนักในคุณธรรมนะคะ ก็คือความอดทน ความภาคเพียร ความสามัคคีกันในหมู่คณะ และการช่วยเหลือกันศึกษาค้นคว้าหาข้อมูล เพื่อนำมาพัฒนานวัตกรรมค่ะ
ขั้นประเมินและสรุป เช็ค ประเมินประสิทธิภาพของแผ่นแปะเจลสมุนไพรลดไข้ ประเมินความพึงพอใจของผู้ที่มีอาการเป็นไข้ และจัดทำรูปเล่มสรุปผลการดำเนินการ ขั้นปรับปรุง แอค ทำการประเมินผลการดำเนินการ รวมถึงอุปสรรคต่างๆ สรุปเป็นรูปเล่ม และนำมาเสนอแนะเพื่อปรับปรุงแก้ไขในการทำโครงการครั้งต่อไปค่ะ
วัสดุอุปกรณ์และส่วนประกอบมีดังนี้ สมุนไพรได้แก่ หนึ่ง รางจืด สอง ย่านาง สาม ฟ้าทะลายโจร สี่ ว่านหางจระเข้ ห้า ใบน้ำเต้า หก ตะไคร้ และส่วนประกอบอื่นๆ ได้แก่เจลาติน สรรพคุณของสมุนไพรนะคะ ใบย่านางเป็นยาเย็นมีความโดดเด่นด้านการดับพิษและการลดไข้ โดยใช้รากแก้ไข้ทุกชนิด ว่านหางจระเข้ช่วยรักษาบาดแผลไฟไหม้ น้ำร้อนลวก แผลที่เกิดจากการฉายรังสีได้ดี นอกจากนี้ยังสามารถใช้ในลักษณะของเครื่องสำอางได้อีกด้วย คือการป้องกันผิวไหม้ ใบรางจืดใช้แก้พิษและล้างพิษ ฟ้าทะลายโจรเป็นสมุนไพรที่มีรสขมอยู่ในกลุ่มยาเย็น ใช้บรรเทาอาการไข้หวัด แก้ไอและเจ็บคอ ตะไคร้กิ่งของตะไคร้ที่มีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ เป็นน้ำมันหอมระเหยที่มีประโยชน์ดีต่อสุขภาพมากมาย ทั้งยังนำมาประกอบเมนูอาหารได้อีกหลากหลาย ต่อไปนะคะ ปริมาณและสัดส่วนที่ใช้ ว่านหางจระเข้ ใบรางจืด ใบย่านาง ใบน้ำเต้า ใบฟ้าทะลายโจร ตะไคร้ที่ปั่นแล้วอย่างละ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร เนื้อตะไคร้ปั่นละเอียด หนึ่งร้อย กรัม และเจลาติน หนึ่งร้อย กรัมค่ะ ต่อไปเป็นวิธีการทำนะคะ หนึ่ง นำใบสมุนไพรทั้ง หก ชนิด ล้างด้วยน้ำเปล่า และฉีกเป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อเตรียมปั่น สอง นำใบสมุนไพรที่ฉีกแล้วนำไปปั่นและกรองกากสมุนไพรออก สาม ตวงน้ำสมุนไพรและเจลาตินใส่หม้อ สี่ ตั้งไฟและคนเจลาตินให้ละลายใช้เวลา สามถึงห้า นาที ห้า รอให้สมุนไพรในหม้อเย็นและตักใส่บรรจุภัณฑ์ หก นำไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาเพื่อให้เจลเซ็ตตัวใช้เวลา สิบห้าถึงยี่สิบ นาที เจ็ด ตัดผ้าใยฝ้ายหรือผ้าคัตตอนมาเย็บเป็นถุงสี่เหลี่ยมเพื่อใส่เจลสมุนไพร
การทดลองครั้งที่หนึ่งนะคะ สมุนไพรที่เตรียมไว้ ห้า ชนิดได้แก่ ใบย่านาง ใบรางจืด ใบฟ้าทลายโจร ใบน้ำเต้า และว่านหางจระเข้กับผงวุ้น ผลการทดลองครั้งที่หนึ่งนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่ได้มีเนื้อสัมผัสแข็งตัวมากเกินไป และมีกลิ่นเหม็นเขียวของสมุนไพรค่ะ การทดลองครั้งที่สองนะคะ สมุนไพรที่เตรียมไว้ ห้า ชนิด ได้แก่ ใบย่านาง ใบรางจืด ใบฟ้าทลายโจร ใบน้ำเต้า และว่านหางจระเข้ บวกเจลาติน และน้ำตะไคร้ ผลการทดลองครั้งที่สองนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่ได้มีเนื้อสัมผัสที่อ่อนลง เหมาะสมต่อการใช้งาน และมีกลิ่นหอมจากน้ำตะไคร้ค่ะ การทดลองครั้งที่สามนะคะ สมุนไพรที่เตรียมไว้ ห้า ชนิด ได้แก่ ใบย่านาง ใบรางจืด ใบฟ้าทลายโจร ใบน้ำเต้า และว่านหางจระเข้ บวกเจลาติน บวกน้ำตะไคร้ และเนื้อตะไคร้ปั่นละเอียด ผลการทดลองครั้งที่สาม ผลิตภัณฑ์ที่ได้มีเนื้อสัมผัสที่เหมาะสมต่อการใช้งาน และมีกลิ่นหอมยาวนานมากกว่าการทดลองครั้งที่สอง สรุปผลว่าการทดลองครั้งที่สามสมบูรณ์ที่สุดค่ะ แบบประเมินนะคะ ด้านประสิทธิภาพในการใช้เจลสมุนไพรลดไข้ หนึ่ง เจลสมุนไพรลดไข้สามารถคงความเย็นได้ในเวลา สิบห้าถึงยี่สิบ นาที มีความพึงพอใจมาก สอง สามารถช่วยลดอุณหภูมิร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีความพึงพอใจมาก สาม สามารถทำความสะอาดหลังใช้งานได้ง่ายและนำกลับมาใช้ได้ง่าย มีความพึงพอใจมาก สี่ ไม่ทำให้เกิดผลข้างเคียงภายหลังการใช้งาน มีความพึงพอใจมากที่สุด ห้า ระยะเวลาที่ใช้ในการลดไข้มีความเหมาะสม มีความพึงพอใจ ด้านรูปแบบผลิตภัณฑ์นะคะ หนึ่ง เจลสมุนไพรลดไข้มีกลิ่นสดชื่น มีความพึงพอใจมาก สอง สีและรูปแบบของผลิตภัณฑ์มีความเหมาะสมน่าใช้งาน มีความพึงพอใจมาก สาม เนื้อสัมผัสของเจลสมุนไพรลดไข้เหมาะสมต่อการใช้งาน มีความพึงพอใจมาก ผลรวมคือมีความพึงพอใจมากค่ะ
ผลการดำเนินงาน โครงการแผ่นแปะเจลสมุนไพรลดไข้ เป็นส่วนหนึ่งของวิชาการศึกษาทั่วไปเพื่อการพัฒนามนุษย์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดำเนินการโดยสมาชิกกลุ่ม Energy of Nurse รายงานฉบับนี้จัดทำขึ้นเพื่อรายงานผลการดำเนินงาน และประเมินผลการดำเนินงาน ระหว่างเดือนกันยายน ถึงเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สถานที่จัด ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองกระปุ อำเภอบ้านลาด จังหวัดเพชรบุรี ซึ่งทางคณะผู้จัดทำโครงการได้ทำแผ่นแปะเจลสมุนไพรลดไข้ จากสมุนไพรพื้นบ้าน และนำไปให้ผู้ป่วยที่มีอาการไข้ทดลองใช้ พร้อมทั้งติดตามผล พร้อมประเมินความพึงพอใจ และประสิทธิภาพของเจลสมุนไพรลดไข้หลังการใช้งานค่ะ
ประโยชน์และจุดเด่นของนวัตกรรม หนึ่ง ได้นวัตกรรมที่เกิดประโยชน์ทำให้บรรเทาอาการไข้ได้เบื้องต้น สอง ทำให้สมุนไพรที่มีอยู่นำมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และส่งผลดีต่อสุขภาพ สาม แผ่นแปะเจลสมุนไพรประหยัดค่าใช้จ่ายได้มากกว่าการไปซื้อตามท้องตลาด
สรุปผลนะคะ จากการทำนวัตกรรมครั้งนี้ทำให้คณะผู้จัดทำได้เรียนรู้เกี่ยวกับขั้นตอนการผลิตแผ่นแปะเจลสมุนไพรลดไข้ ได้อย่างถูกต้อง และสามารถนำสมุนไพรที่มีอยู่ในท้องถิ่นมาประยุกต์ใช้ในผลิตภัณฑ์ที่ ซึ่งก่อให้เกิดองค์ความรู้ใหม่ และได้ผลิตภัณฑ์ที่มีกลิ่นและมีคุณภาพที่ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ
กลุ่มพวกเราขอจบการนำเสนอนวัตกรรมแผ่นแปะเจลสมุนไพรลดไข้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ